เทคนิคนี้แม่นยำมากครับ ผมใช้เวลาแค่ 10 นาทีทำกำไรไป 6,000 บาทต่อวัน โดยใช้แค่เส้นนี้เส้นเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอแถมอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับ ใครที่เคยเข้าไลฟ์ผมเนี่ยจะรู้ดีครับว่าไม้แถมเนี่ยเป็นไม้อาถรรพ์ของผม เดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมนะครับ เหมือนไม้นี้ผมจะไม่รอดนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมทบไม้ที่ 2 ก่อนนะครับ เราจะชนะในไม้นี้เลยหรือเปล่าครับเพื่อนๆอีก 5 4 3 2สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน 10,000 ดอลลาร์สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟกันก่อนนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่คำว่าประเภทกราฟได้เลยครับแล้วก็ให้เราเปลี่ยนจากในรูปแบบเส้นครับเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนนะครับในวันนี้ครับเราจะเทรดกันในรูปแบบของ1นาทีนะครับแต่ผมจะไม่ได้ดูในรูปแบบของแท่งเทียน1นาทีนะครับผมจะดูเป็นในรูปแบบของ30วินาทีแทนครับเสร็จแล้วครับตรงช่วงเวลาแท่งเทียนเนี่ยเลือกไปที่คำว่า30วินาทีได้เลยครับผมจะอธิบายเพิ่มก่อนนะครับเพราะว่าการดูในรูปแบบของแท่งเทียน30วิเนี่ยเป็นการดูในแท่งเทียนที่เล็กกว่าใน time frame ที่เราจะเทรดในปัจจุบันนั่นก็คือ1นาทีครับจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ราคาหรือทิศทางของกราฟได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น และในวันนี้ครับผมจะเอามาใช้กับเส้น EMA 25 ก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ราคาหรือกราฟได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนมือใหม่ตั้งค่าตัวเส้น EMA 25 ก่อนนะครับ ไปที่คำว่าตัวชี้วัดได้เลยครับ เสร็จแล้วไปที่คำว่า moving average แล้วก็ไปที่คำว่าเส้นค่าเฉลี่ยได้เลยครับ เสร็จแล้วตรงตัวเลขตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นเลข 25 ครับแล้วก็เปลี่ยนจากคำว่า SMA เป็น EMA ครับ เสร็จแล้วตรงสีเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมจะชอบสีเหลืองนะครับ แล้วก็กดเลือกใช้งานได้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเทรดทำกำไรจริงกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในวันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยครับ ซึ่งนี่ก็คือสัญญาณ 1 นาทีของ Sexy Predator นะครับ ตอนนี้เขาแจกให้ใช้งานได้ฟรีนะครับ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วทักหาแอดมินพิมพ์ไปเลยครับว่าขอรับสัญญาณ 1 นาทีฟรีนะครับ พอเพื่อนๆได้ username กับ password จากแอดมินแล้วครับ ก็ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะได้หน้าตาสัญญาณแบบนี้ครับ สัญญาณเนี่ยก็จะทำหน้าที่คัดกรองกราฟครับ แล้วก็หาจุดซื้อขายที่ดีที่สุดให้กับเราครับ เวลามีสัญญาณเทรดมาจะมีเสียงแจ้งเตือนเราครับทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยครับ เวลามีลูกศรมาเนี่ยแปลว่าให้เราเตรียมตัวกดตามสัญญาณครับในแท่งถัดไปนะครับ มีลูกศรชี้ขึ้นก็แปลว่าให้เรากดขึ้นนะครับ ส่วนลูกศรชี้ลงเนี่ยก็แปลว่าให้เรากดลงนะครับ การใช้งานสัญญาณ 1 นาทีกับตัวเส้น EMA 25 เนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ใต้เส้น EMA 25 แบบนี้ครับแล้วมีสัญญาณชี้ลงมาครับเราจะหาจังหวะกดลงกันครับกลับกันครับถ้าเกิดว่ากราฟอยู่ด้านบนเส้น EMA 25 นะครับบวกกับว่ามีสัญญาณเป็นลูกศรชี้ขึ้นครับเดี๋ยวเราจะหาจังหวะกดขึ้นกันครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการเข้าออเดอร์โดยใช้สัญญาณ 1 นาทีกับตัวเส้น EMA 25 กันครับและเราจะเทรดกันในรูปแบบของแท่ง 30 วิครับโอเคครับตอนนี้มีลูกศรชี้ขึ้นมาครับในคู่ EJ นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ให้คนใหม่ดูก่อนนะครับก็ตอนนี้มันกำลังนับเวลาถอยหลังครับเดี๋ยวเราจะรอกดขึ้นเพราะว่าตอนนี้ลูกศรเป็นลูกศรสีเขียวชี้ขึ้นนะครับเราจะกดขึ้นตอนเหลือ 1 วิสุดท้ายครับให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งเวลาตรงนี้เป็น 1M ได้เลยครับหรือ 1 นาทีนะครับเสร็จแล้วใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดลงไปได้เลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าออเดอร์ให้คนใหม่ดูก่อนนะครับที่ 30 บาทนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตเวลาตรงนี้ก็ได้ครับให้มันเหลือ 31 เพราะว่าตอนมันเหลือ 30 วิเนี่ยมันจะเปลี่ยนแท่งถัดไปพอดีครับเพราะนั้นเรารอตรงนี้ให้เหลือ 31 วิมันจะตรงกับตัวสัญญาณตอนเหลือ 1 วินาทีสุดท้ายครับเดี๋ยวผมรอเหลือ 31 วิเดี๋ยวผมจะกดขึ้นกันครับ 32 31 โอเคผมกดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันครับก็ถ้าเกิดว่ามีลูกศรที่ 2 ขึ้นมาครับเราจะเตรียมตัวทบไม้ที่ 2 กันครับเพราะว่าสัญญาณเทรดเนี่ยจะมีโอกาสให้เราเทรดทั้งหมด 3 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมเตรียมตัวทบไม้ที่ 2 ก่อนนะครับผมก็จะใส่จำนวนเงินเป็น 2 เท่าของไม้ที่ 1 ครับคือ 60 บาทนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราชนะไม้ 1 เลยหรือเปล่าตอนนี้ยังลูกศรที่ 2 ยังอยู่นะครับโอเคครับเพื่อนๆเราพลิกกลับมาชนะในไม้ที่ 1 ได้อย่างสวยงามเลยครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น time frame 1 นาทีให้เพื่อนๆดูครับว่ามันตรงกันนะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนเป็น 1 นาทีนะครับ เห็นไหมครับว่าพอเราปรับเป็น time frame 1 นาที มันก็จะตรงกับตัวสัญญาณเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งเราก็มาชนะในไม้ที่ 1 อย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วครับ ตรงจุดที่เราเข้าออเดอร์เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่าแท่งเนี่ยเป็นแท่งสีแดงก็จริงครับ แล้วก็อยู่ใต้เส้น EMA 25 ด้วยครับ แต่ในรูปแบบของ 30 วินาทีครับ แท่งเทียนครับ มันยังอยู่เหนือเส้น EMA 25 อยู่ครับ ผมก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปได้ครับ ผมก็เลยตัดสินใจกดขึ้นในออเดอร์นี้ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยชนะในไม้ที่ 1 มาอย่างสวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราดูใน time frame 1 นาทีเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เข้าออเดอร์นี้กันนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับกราฟต้องอยู่เหนือเส้น EMA 25 และลูกศรชี้ขึ้นเราถึงจะกดขึ้นกันครับ แต่ถ้าเราดู time frame 1 นาทีเนี่ยในออเดอร์นี้เราก็จะไม่ได้เข้าเทรดกันครับ แต่พอเป็น 30 วิครับมันยังอยู่เหนือเส้น EMA 25 ครับ ผมก็เลยตัดสินใจกดขึ้นในออเดอร์นี้ครับ และก็ทำให้เราชนะในไม้ที่ 1 อย่างสวยงามเลยนะครับ ซึ่งผมก็จะเทรดในหัวข้อดิจิตอลเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะที่สุดครับ แล้วก็มีรูปแบบการเทรด 1 นาทีนะครับ ก็กดเปิดมาเลยครับในคู่เงินที่สัญญาณมันบอกนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้สัญญาณเป็นลูกศรชี้ขึ้นครับ เดี๋ยวเราจะรอกดขึ้นตอนมันเหลือ 1 วิสุดท้ายครับ ก็เราก็ตั้งเวลาเป็น 1M หรือ 1 นาทีตรงนี้เลยครับ แล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเทรดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วผมก็รอกดขึ้นตอนเหลือ 1 วิสุดท้ายครับ โอเคครับเพื่อนๆ เหมือนเดิมครับ ขอแค่ภายในระยะเวลา 1 นาทีนี้ครับ มันสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียว ผมก็จะชนะในออเดอร์นี้เลยครับเพื่อนๆ และวิสุดท้ายครับ โอ้โห สวยงามครับ ข่าวดี ตอนนี้เขาแจกให้ใช้สัญญาณ 1 นาทีฟรีนะครับ สัญญาณที่ผมใช้ในคลิปนี้เลย สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วทักหาแอดมินพิมพ์ไปว่าขอรับสัญญาณ 1 นาทีฟรี ซึ่งจะมีเงื่อนไขอยู่แค่ 2 ข้อครับ ข้อที่ 1 เปิดบัญชี 8xTrade ผ่านลิงก์ที่แอดมินส่งให้ หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ข้อที่ 2 เพียงแค่เพื่อนๆมีเงินอยู่ในพอร์ตตัวเองจำนวน 1,500 บาท ซึ่งเงินตรงนี้เป็นเงินที่อยู่ในบัญชีของเรา เพื่อนๆจะใช้เทรดหรือไม่ใช้เทรดก็ได้ สามารถใช้บัญชีทดลองเพื่อเทรดศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันก่อนได้เลย แล้วถ้าเพื่อนๆไม่พอใจก็สามารถถอนเงินออกได้เต็มจำนวน พิเศษเพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทคนิคลับ เป็นห้องที่จะมีคลาสสอนพื้นฐานการเทรดสำหรับมือใหม่ให้ฟรี พร้อมไลฟ์เทรดสดพาเทรดทำกำไรไปพร้อมกับโค้ชและแจกเทคนิคลับให้เพื่อนๆเทรดได้อย่างโปรมากยิ่งขึ้นไปอีก มาแล้วครับ1ไม้สวยๆครับเพื่อนๆไวมากเลยนะก็ในวันนี้ครับผมตั้งเป้าไว้ที่2ไม้นะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเก็บกันอีก1ไม้ครับแล้วเดี๋ยวเราไปพักกันครับเดี๋ยวผม recap ในออเดอร์นี้ให้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าสัญญาณเป็นลูกศรชี้ขึ้นมาครับและเราก็รอกดตอนเหลือ1วิสุดท้ายครับแล้วพอเราดูใน time frame 30 วิเนี่ยก็ทำให้เราเข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสชนะในไม้ที่1เลยนะครับโอเคตอนนี้มีสัญญาณมาในคู่ EU ตอนนี้กราฟก็อยู่ด้านบนเส้น EMA 25 แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะหาจังหวะกดขึ้นในไม้นี้เลยนะครับเพื่อนๆ1วิสุดท้ายครับผมกดขึ้นเลยครับมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับถ้าภายในระยะเวลานี้ตอนมันหมดเวลานะครับแท่งเทียนครับสามารถปิดอยู่เหนือเส้นสีเขียวที่ผมกดขึ้นไปเนี่ยผมก็จะชนะในออเดอร์นี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนเนี่ยมันปิดอยู่ใต้เส้นสีเขียวครับผมก็จะเตรียมตัวทบไม้นะครับแต่ต้องสังเกตตัวสัญญาณด้วยนะว่ามีลูกศรที่2ขึ้นมาหรือเปล่านะครับโอเคครับเพื่อนๆอีก10วินาทีครับเราจะชนะไม้1สวยๆเลยหรือเปล่าครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอดูกันครับเพื่อนๆอีก4 3 2 1และสวยงามครับเพื่อนๆ เราทำกำไรกันไวมากเลยนะครับสำหรับรอบนี้นะเพื่อนๆเราใช้เวลาไปแค่2นาทีเองนะครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ปิดจบทำกำไรไปที่2ไม้ตามเป้าของเราเรียบร้อยแล้วครับอย่างที่ผมบอกครับพอเราเอาแท่งเทียน30วิครับมาใช้ในการคัดกรองกราฟครับมันจะทำให้เราเนี่ยหาจุดที่เราเข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับทำให้เราเนี่ยอาจจะไม่ต้องมานั่งทบไม้เลยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ย win ไม้หนึ่งสวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆแต่ผมก็จะบอกแบบนี้ทุกคลิปนะครับไม่มีเทคนิคไหนครับที่จะการันตีให้เราว่ามันจะชนะ 100% นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องบริหารพอร์ตของตัวเองให้เราพอทบทั้ง3ไม้ด้วยนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะไม่ได้ชนะไม้หนึ่งแบบนี้ทุกครั้งนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้มีคู่ GJ มาอีกไม้หนึ่งนะผมมองว่าสวยเลยเดี๋ยวผมจะขอแถมอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้เหลือ1วิสุดท้ายผมกดขึ้นเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหแต่ผมได้ราคาไม่ดีครับกราฟค่อนข้างสวิงพอสมควรเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยถูกกับไม้แถมนะครับเพราะว่าใครที่เคยเข้าไลฟ์ผมเนี่ยจะรู้ดีครับว่าไม้แถมเนี่ยเป็นไม้อาถรรพ์ของผมแต่ในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาล้างอาถรรพ์ไม้แถมครับเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นกันครับว่าวันนี้ผมจะทำได้ไหมนะครับโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณ20วินาทีครับเหมือนไม้นี้ผมจะไม่รอดนะครับแล้วก็มีลูกศรที่2ขึ้นมาด้วยเดี๋ยวผมจะเตรียมทบไม้ที่2ก่อนนะครับ โอเคครับเพื่อนๆผมก็ทบเป็นไม้ที่ 2 ไปแล้วนะครับ ขอให้เรากลับมาชนะในไม้ที่ 2 เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 30 วิครับ โอ้โห ตอนนี้มี volume ทางฝั่ง buy เนี่ย ดันราคาขึ้นมาได้สูงมากครับทำให้เราเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสชนะอยู่นะครับ แต่เวลายังไม่หมดก็ยังไม่มีอะไรแน่นอนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับ อีก 10 วินาทีครับเพื่อนๆ เราจะชนะในไม้นี้เลยหรือเปล่าครับเพื่อนๆ อีก 5 4 3 2 1 โอ้โห สวยงามครับเพื่อนๆ ในไม้นี้เราชนะในไม้ที่ 2 อย่างสวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราปิดชนะนะเพื่อนๆ แล้วก็กำไรเราก็ขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ เท่ากับว่าในวันนี้ครับผมสามารถล้างอาถรรพ์ไม้แถมได้แล้วครับเพื่อนๆ ก็ในวันนี้นะผมเทรดไม้หนักกว่าปกตินิดนึงนะครับ เพราะผมมองว่าการดูใน time frame ที่เล็กเนี่ยค่อนข้างทำให้เราครับมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็เข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ สรุปกำไรครับเทรดไปทั้งสิ้น 3 ไม้ครับ ผมทำกำไรไปทั้งสิ้น 6,222 บาทครับ เดี๋ยวผมจะขอปิด job ไว้ที่ 3 ไม้เลยนะครับเพื่อนๆ เพราะต้องบอกแบบนี้ครับ ถ้าเรานั่งเทรดไปทั้งวันเนี่ย เราอาจจะไปเจอจุดที่กราฟมันไม่สามารถใช้เทคนิคของเราได้ครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดทุกครั้งเพื่อนๆอย่าลืมตั้งเป้าหมายการเทรดกันนะครับ โอเคครับ ก็ในวันนี้ผมขอปิดคลิปเอาไว้เท่านี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบสไตล์การเทรดแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามช่องนี้เอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือเครื่องมือดีๆครับที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ